สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 ห้อง 6 แล้วก็ห้อง 8 ทุกคนนะครับ อันนี้ก็มาพบกับ EP ที่ 3 นะครับ มาพบกับ KruSaM เนาะ ใน EP ที่ 3 ซึ่ง EP นี้นะครับ เราก็จะมาต่อในส่วนของที่เราได้ทำไปนะครับ ใน ที่เรา KruSaM ได้ให้การบ้านไป ก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับ เดี๋ยวพอเวลามาเจอกันในออนไซต์จริงๆ ก็จะได้มาตรวจกันว่าทำถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้นะครับ KruSaM จะไปที่เรื่องถัดไปเลย วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องความสัมพันธ์ เขียนความสัมพันธ์ให้เป็นนะครับ เนื้อหาวันนี้จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะตั้งใจนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสีใหม่นะครับ เปลี่ยนสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับขอพวกเราตั้งใจก็แล้วกันโอเค ไปดูควิส 1.1 ครับเด็กๆครับ ข้อนี้เขาบอกว่า มาดูก่อน เขาบอกว่ากำหนดให้ A B เป็นเซตจำกัดนะครับ แล้วก็ A นะครับ มีจำนวน 50 ตัว B มีจำนวน 10 ตัว ถ้า 2 เป็นสมาชิกของอะไรครับ ถ้า 2 เป็นสมาชิกของ A จงหาจำนวน สมาชิกของ P โดยที่ P อะครับ โดยที่ P คืออะไร P คือคู่อันดับที่มาจากผลคูณคาร์ทีเชียนของอะไรครับ ของ AB นะครับเดี๋ยวมีเงื่อนไขอีกว่า ต้องไม่เอา 2 นะ A ตัวนี้ต้องไม่เอา 2 ดังนั้นจากตั้งต้นเนี่ยครับ NA คือเท่าไหร่ครับ NA คือ 50 ใช่ไหม ซึ่งมันมีเลขอะไรด้วยครับ ซึ่งมันมีเลข 2 พูดง่ายๆคือถ้าจะสมมุติก็คือ1ถึง50 อย่างเงี้ยครับ ถูกต้องไหมครับ1ถึง50 แต่เขาไม่เอา 2 ดังนั้นวิธีทำ NA ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ NA ก็จะได้เป็นเหลือกี่ตัวครับ เหลือ 50 ลบออก 1 ตัวครับ เหลือกี่ตัวครับ 40อะไรครับ 49 ตัว เพราะว่าเราต้องลบ 2 ออกด้วย นี่เห็นไหม A ต้องไม่เข้า 2 แปลว่าไม่เอา 2 นะ เวลาจับคู่คุณต้องไม่เอา 2 นะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ ก็คือหา NP ใช่ไหมครับ หา จำนวนสมาชิกของ P ก็คือหาจำนวน NP แบบนี้มันก็คือหาจำนวนสมาชิกของ A Cartesian B นั่นเอง ซึ่ง A Cartesian B ก็คือจำนวนสมาชิกของ NA Cartesian คูณกับ NB ใช่ไหมครับ NA หนูมีเท่าไหร่ตอนนี้ 40 อะไร 49 ตัวคูณกับ NB มีกี่ตัวครับ NB มี 10 ตัวนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบว่า เป็น p เท่ากับ 490 นะครับ จบแล้วครับไม่ยากครับนักเรียนครับโอเคเนาะอ่ะโอเค มาดูเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่แบบจะเป็นอาจจะเป็นตั้งต้นเลยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ relation นะครับ หรือความสัมพันธ์นะครับ ถ้าไม่เข้าใจความสัมพันธ์ ก็จะส่งผลต่อฟังก์ชัน ดังนั้นก็อยากให้พวกเราตั้งใจในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดี ว่าเราจะเรียนรู้กันอย่างไรนะครับนะเด็กๆนะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเรียนครับกำหนดให้ A กับ B เนี่ยเป็นเซตใดๆ A กับ B เป็นเซตนะครับ ก็คือ A กับ B เป็นมีสมาชิกเป็น 1 2 3 หรืออะไรก็ช่างนะครับเป็นเซตใดๆ บทนิยามของความสัมพันธ์คือถ้า R เป็นความสัมพันธ์ จาก A ไป B ถ้า R เป็นความสัมพันธ์เดี๋ยวครูแซมขอใส่เป็นสีนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดเจนถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ AB อธิบายตรงนี้ก่อน R เป็นสับเซตของ AB คืออะไรครูแซม ก็คือพูดง่ายๆคือ R มันเป็นเซต และที่สำคัญ R ต้อง อยู่ใน A คูณ B นะครับ R ต้องอยู่ใน A คูณ B มันถึงจะเรียกว่าความสัมพันธ์จาก A ไป B เอาง่ายๆสมมุติว่า A Cartesian B สมมุติว่า A Cartesian B มันจะเป็น A Cartesian B คือเซตของคู่อันดับนะ คือ 1 2 3 กับ 4สมมุติว่าเป็นแบบนี้เนาะ ถ้า R มันเท่ากับเซตของ 1 กับ 2 แบบเนี้ยเขาเรียกว่า R เป็นความสัมพันธ์จาก A Cartesian B A ไป B นะครับ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า R มันอยู่ใน A Cartesian B โอเค แต่ถ้าสมมุติว่า R มันเท่ากับอะไร R มันเท่ากับ 3 5 R มันเท่ากับ 3 5 จะสังเกตว่า R มันไม่อยู่ใน A Cartesian B ดังนั้นแบบนี้ไม่ได้เรียกว่า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นะครับ เพราะว่า R มันไม่ได้เป็นสับเซตเห็นไหม R ไม่ได้เป็นสับเซตของ A Cartesian B แบบนี้ นะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมซูมให้เนี่ยครับ ให้เจน เนี่ย นะครับ โอเคนะสรุปก็คือถ้าสมมุติว่า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R มันอยู่ใน A Cartesian B ก็พูดง่ายคือจับคู่อันดับออกมาจับคู่อันดับออกมาแค่นั้นเองครับ ต่อไปถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป A อันนี้ต่อจากข้อแรกเนาะ เนี่ยต่อจากข้อที่1ครับ ถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B เรียกว่าความสัมพันธ์ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ A Cartesian A อันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือ R เลือกมาจาก A Cartesian A ซึ่งเราก็ทราบแล้วว่า A Cartesian A คืออะไร A Cartesian A ก็คือเอา A มาจาก A นะครับโอเคทีนี้เรามาลองทำเลยดีกว่านะครับเรามาลองทำเลยดีกว่านะเด็กๆครับข้อสังเกตอันนี้อยากให้พวกเราไปลองศึกษาดูเนาะ โดยเฉพาะสัญลักษณ์การเขียนความสัมพันธ์ จะไปเห็นว่าเอ๊ะ x R y แบบเนี้ยมันคืออะไร มันคือ x มีความสัมพันธ์ r กับ y นะครับ x มีความสัมพันธ์ r กับ y นะครับ โอเคนะ ลองไปดูนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มที่ตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างกำหนดให้ A คืออะไร A เป็นเซตก็คือเซตที่มีสมาชิกคือ 2 3 4 5 และ B ก็เป็นเซตอีก B ก็มีสมาชิกคือ 0 2 4 6 8 ทีนี้มาดู R1 R1 เขาบอกว่าอะไร R1 นะ R1 คือบวกกันน้อยกว่าหรือเท่ากับ ฟังอีกครั้ง R1 คือความสัมพันธ์ที่ตัวเลขนะครับ มันบวกกันและน้อยกว่าเท่ากับ 5 จากอะไร จาก A ไป B จาก A ไป B คือสมาชิกตัวหน้าต้องเป็นของ A นะ ฟังอีกครั้ง จาก A ไป B คือสมาชิกตัวหน้าต้องเป็นของ A สมาชิกตัวหลังต้องเป็นของ B นะครับ จาก A ไป B คืออะไรครับ A Cartesian B นะ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้า A Cartesian B สมาชิกตัวหน้าต้องเป็นของ A สมาชิกตัวหลังต้องเป็นของ B ดังนั้นเรามาลองดูว่า R1 จะมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราต้องมาเขียน A Cartesian B ออกมาก่อน โอ้เยอะมา เยอะอ่ะ โอเค A Cartesian B นักเรียนลองดูครับ ถ้าเราจะเขียนจริงๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ A Cartesian B จำนวนมันคืออะไรครับ A Cartesian B โอ้โห ก็ไล่มาเลยครับ เอา 2 NA คือกี่ตัว NA คือ 4 ตัว NB คือกี่ตัวครับ NB 5 ตัว 5 4 20 ตัว โอเค ดังนั้นจำนวนของ A Cartesian B เท่ากับ 20 ตัว โอเคไหม A Cartesian B คือ 20 ตัว ดังนั้นตัวอย่างแรกเนี่ยครูแซมจะเขียนให้ดูนะครับ แต่ต่อไปครูแซมจะไม่เขียนแล้วนะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ 20 ตัวเนี่ย เราจะใช้หลักการสังเกตเอานะครับ เนี่ยสังเกตจากเงื่อนไขของเขาแล้วค่อยมาเขียนลงก็ได้ครับ อันนี้จะง่ายหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูแซมเขียนให้ดู A Cartesian B มีอะไรบ้าง ก็เอา 2 ไปจับ เริ่มต้นครับ เขียนเป็นลำดับครับ เขียนแบบไหนก็ได้นะ 2 0 2 2 2 4 2 6โอเค เดี๋ยว มันจะไม่ค่อยไปละ 2 6 2 8 จบแล้ว 1 ตัว โอเคไหมครับ ต่อไปเอา 3 ไปเลือก 3 2 เอ้ย 3 0 3 2 3 4 3 6 แล้วก็ 3 8 นะครับ ต่อไปเอาเลขอะไรไปเลือกครับ เอาเลข 4 ไปเลือกนะครับ 4 ไปเลือกนะเด็กๆครับ 4 ไปเลือกนะ โอเค เดี๋ยวครูแซมขึ้นไป ต่อไปเป็น 4 0 นะครับ 4 ไปเลือก B อะครับ 4 0 เนี่ยเห็นไหม 4 0 4 2 4 4 4 6 แล้วก็ 4 8 นะครับ 4 6 แล้วก็ 4 8 นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายอ่ะโปรแกรมขอเป็นสีเขียว ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น 5 อะไร 5 0 5 2 5 4 5 6 แล้วก็ 5 กับ 8จบแล้วนะครับ จบแล้วทั้งหมด 20 ตัวพอดีไล่ดูสิครับ ดูดิ 1 2 3 4 5 5คูณ4เป็น 20 นะครับ 20 แต่เราจะเลือกความสัมพันธ์ของ R คือเลือกอะไรอ่ะ หนูไปดูสิ ความสัมพันธ์ของ R เขาบอกว่าอะไรครับ ความสัมพันธ์ของ R คือบวกกันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ต้องเลือกคู่ที่มันบวกกันและน้อยกว่าเท่ากับ 5 คู่แรกอะไรครับเด็กๆครับ คู่แรกเราก็ไปเลือก เลือกไหนที่บวกกันและน้อยกว่าเท่ากับ 5 นะ เลือกอะไร ตัวแรกก็คืออะไรครับ 20 22 ได้เห็นไหมมันน้อยกว่ามันบวกกันได้ 2 แล้วก็บวกกันได้ 4 นะครับ อันนี้ตัวต่อไป 24 26 ไม่มีละ 30 32ได้ 40 ได้ไหม ได้นะครับ แล้วก็ 50 นอกนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมากกว่า 5 นะครับ เราต้องเอาตัวที่บวกกันน้อยกว่าเท่ากับ 5 ดังนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับR1 คือ เดี๋ยวครูแซมเขียนก่อน R1 ก็จะได้เป็นเซตอะไรครับ บวกกันน้อยกว่าเท่ากับ5กลายเป็น 20 22ไอ้ครับ 30 32 แล้วก็ 40 50 50 50 พูดถึง 50 แล้วครูแซมก็คิดถึงนี่เลยไม่เป็นไรครับ ปล่อยเข้าไป A คูณ B เนาะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับดีๆครับอันนี้คือความสัมพันธ์ตามที่เขาบอกคือบวกกันแล้วนะ คุณต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะเราก็เลือกมาแล้วครับ โอเคจำนวนคาร์ทีเชียน A คูณ B คือเท่าไหร่ 20 ตัวเราหาออกมาแล้วนะครับจำนวนความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์จาก A ไป B ฟังให้ดีจำนวนความสัมพันธ์จาก A ไป B ดูตรงนี้ดูเห็นข้อ 3ไหม เห็นข้อ 3ไหมจำนวนความสัมพันธ์จาก A คูณ B เท่ากับ 2 ยกกำลังจำนวน NA คูณกับ NB เหมือนกับเรื่องอะไรนะครับ เหมือนกับเรื่อง จำนวนสับเซตเนาะจำนวนสับเซตนะมันก็เหมือนกันครับโอเคไหม R มันเป็นสับเซตโอเคไหม R มันเป็นสับเซตของ A Cartesian B ดังนั้น R ก็แสดงว่าเวลาจะหา R ก็คือหาสับเซตนั่นเอง ซึ่งพอเวลาจะหาสับเซตมันก็คือใช้สูตรนี้ มันก็จะได้เป็น 2 ยกกำลังอะไรเอ่ย4คูณ5โอ้2ยกกำลัง20 เยอะมากนะครับ เยอะมากความสัมพันธ์จบแล้วนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยต่อไป เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เริ่มยากขึ้นแล้วแต่KruSaMก็อยากสอนนะครับเป็นเรื่องของ การหาโดเมนและ range โดเมนและ range ของ แบบแจกแจงสมาชิกนะครับแบบแจกแจงสมาชิกซึ่งในนี้นะครับไม่ได้มีคำอธิบายเริ่มต้นไว้นะครับKruSaMอาจจะลืมไปหนึ่งหน้านะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเจอกันใน onsite เดี๋ยวKruSaMจะอธิบายเพิ่มเติมแต่KruSaMเชื่อว่าถ้าพวกเราฟังKruSaMอีกนิดเดียวKruSaMจะอธิบายสามารถอธิบายให้พวกเราเข้าใจเลยว่าโดเมนกับ range คืออะไรอ่ะก่อนอื่นเลยมาดูตัวอย่างแรกครับตัวอย่างที่1กำหนดให้ a คืออะไรครับ -2 -1 0 1 2นะครับ -2 -1 0 1 2นะ b คือ1 2 3 4จงหาโดเมนและหา range ของความสัมพันธ์ต่อไปนี้อ่ะโอเคเด็กๆครับKruSaMให้ข้อสังเกตให้เป็นเทคนิคเลยก็แล้วกันนะเพื่อที่พวกเราจะได้อันนี้KruSaMขอให้เป็นเทคนิคเลยก็แล้วกัน นักเรียนครับระหว่างคำว่าโดเมนกับ range เนี่ยโดเมนเขาจะใช้ว่า dr dr d มาจากไหน d มาจากโดเมนนะครับ range เขาใช้เป็นตัว r แล้วปกติมันจะเป็นแบบนี้ครับ d คือโดเมน r คือ range แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นโดเมนของ r โดเมนของความสัมพันธ์เขาก็จะเขียนเป็น โดเมน r range ของความสัมพันธ์เขาก็จะเขียนเป็น range r แบบนี้นะครับถ้าเป็นฟังก์ชันเขาก็จะให้ด้วยจากเปลี่ยนจาก r เป็น f เพราะว่าเป็นตัวย่อของฟังก์ชันอันนี้คือที่มา ทีนี้โดเมนคืออะไรโดเมนของความสัมพันธ์แปลว่าอะไรความสัมพันธ์เด็กๆครับความสัมพันธ์พวกเราจะเห็นเป็นอะไรครับสมมุติว่าKruSaMเขียนเป็นความสัมพันธ์1 2แล้วก็3 4 5กับ6นะเด็กๆครับอันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวหลังมากกว่าตัวหน้าอยู่1ใช่ไหมครับตัวหลังมากกว่าตัวหน้าอยู่1ทีนี้โดเมนของความสัมพันธ์จะสังเกตว่าเวลาดูความสัมพันธ์มันจะเป็นเซตของคู่อันดับซึ่งมันก็จะมีตัวอะไรครับมันก็จะมีตัวหน้า แล้วก็ตัวอะไรครับตัวหลัง เห็นไหมมันจะมีคำว่าตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังสมาชิกตัวหน้าสมาชิกตัวหลังนะครับดังนั้นพอมีตัวหน้าตัวหลังเนี่ยมันก็จะมาสอดคล้องกับคำว่า D แล้วก็ R แล้วครับ คำถามคือเวลาเราท่องภาษาอังกฤษนะครับ โอเคไหมเวลาท่องภาษาอังกฤษตัว D จะมาก่อนตัว R ใช่ไหมไม่มีใครท่องว่า A B C D E F G หรือว่า A B C R D F G อย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหมครับดังนั้นเอาความสัมพันธ์นี้ครับไปจับกับโดเมนและ range D ตรงนี้ดูนะเจหนึ่ง โดเมน โดเมนของ R เท่ากับตัวหน้า Range ของ R คือตัวหลัง สมาชิกตัวหลังสมาชิกตัวหน้านะครับโอเคไหมอ่ะนี่คือเทคนิคคร่าวๆที่KruSaMอยากจะให้พวกเราจำไว้ส่วนนิยามของเขาก็โดเมนคือสมาชิกตัวหน้า range คือสมาชิกตัวหลังอันนี้คือบทนิยามของเขาทั่วๆไปนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มเลยนะเด็กๆครับอ่ะโอเคมาเริ่มข้อนี้ครับ A คืออะไร A คือ -2 -1 0 1 2 B คือ1 2 3 4ดังนั้นฟังให้ดีเราจะมาเริ่มทำข้อที่7อันนี้โผล่มาข้อที่7เลยอันนี้KruSaMต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นไม่เป็นไรครับ มาดูข้อนี้ครับเขาบอกว่า R นะครับ R คืออะไร R คือเซตของ x กับ y นะเป็นเซตของคู่อันดับนะ มาจาก a คูณ a มาจาก a คูณ a โดยที่ เวลา r เนี่ยเลือกมาจากความสัมพันธ์ของ y เท่ากับ 2x y เท่ากับ 2x แสดงว่าเงื่อนไขนี้คือหนูต้องอ่านความสัมพันธ์ให้ออกก่อนเขียนความสัมพันธ์เป็นไหมต้องเขียนให้เป็นนะครับถ้าเขียนไม่เป็นไม่ใช่นะเด็กครับอ่ะเดี๋ยวKruSaMลองดูครับอันนี้ถ้าอ่านเป็นภาษาพูดก็คือตัวหลัง ตัวหลังคือ y เนาะเท่ากับ2เท่าของตัวหน้า อันนี้เป็นความสัมพันธ์ a คูณ a ก็พูดง่ายๆคือเอา a มาจับ a นะครับเอา a มาจับ a อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยKruSaM เดี๋ยวKruSaMจะเขียนให้ดูเด็กๆครับ a คูณ a นักเรียนสังเกตว่า n a มีกี่ตัวครับตอนนี้ a มีกี่ตัว a มีกี่ตัว a มี1 2 3 4 5มี5ตัวใช่ไหมครับ แสดงว่า n a คูณ a ก็มีกี่ตัวครับ25ตัวเพราะว่ามันคือ5คูณ5เนี่ยก็คือเอา n a มาคูณ n a ใช่ไหมครับ เท่ากับ5คูณ5เท่ากับ20อะไร25ดังนั้นเยอะไหมเยอะถ้าเราจะมาเขียนแบบข้อนี้แล้วมาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาบอกว่าตัวหน้าเป็น2เท่าของตัวหลัง เอาตัวที่กับตัวหลังเป็น2เท่าของตัวหน้าแล้วมาเลือกเอาเนี่ยมันจะใช้เวลานานดังนั้นKruSaMมีเทคนิคให้คร่าวๆคือเริ่มต้นที่เราเขียนฟังดีนะเริ่มต้นก่อน ฟังให้ดีตรงนี้นักเรียนก็ต้องเริ่มต้นที่ โอเค ก่อนอื่นเริ่มคู่อันดับแรก ตัวหลังเป็น2เท่าของตัวหน้าฟังอีกครั้งตัวหลังเป็น2เท่าของตัวหน้า ฟังอีกครั้งนะตัวหลังเป็น2เท่าของตัวหน้าดังนั้นเวลาเราเขียน เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะตัวหลังเราเลือกมาจาก A ใช่ไหมหนูก็ใส่-2ไปก่อน2เท่าของตัวหน้าตัวหลังเป็น2เท่าของตัวหน้าเวลาเราทำนี่เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะ x เป็นอะไรวะที่จะทำให้เงื่อนไขนี้ได้แสดงว่า หนูก็ต้องมาลดเอ๊ะ2คูณอะไร2เท่าของตัวหน้าดูสิ2คูณอะไรได้-2ครับ โทษที2คูณอะไรลบ2เด็กๆ2คูณ1ใช่ไหมครับ1มีไหมอ้าวปรากฏว่ามี1มีดังนั้นตรงนี้สามารถใส่1ไปได้เลย จบแล้ว1ตัวอ่ะไปตรวจสอบตัวต่อมาคือลบ1ตัวต่อมาเป็นลบ1อ่ะเริ่ม ตัวหลังคือลบ1ใส่ไปก่อน โอเคลบ1มาใส่ตรงนี้2คูณอะไรได้ลบ1มีไหมครับมีไหมไม่มีนะครับโดยที่เวลาเลือก x ก็ต้องเลือกมาจากตรงนี้นะเวลาเลือก x ก็ต้องเลือกมาจากตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีแสดงว่าลบ1ใช้ไม่ได้ตัดทิ้งครับ ต่อไป เลขอะไรครับเลข0 2ตัวหลังคือเลข0 2เท่าของตัวหน้าตัวหน้าต้องเป็นอะไร2คูณอะไรได้0ครับตัวหน้ามันก็ต้องเป็นเลขอะไรครับ เลข0ใช่ไหมครับ2คูณ0ได้0แสดงว่าตอนนี้ x มันคือเลขอะไรครับ x มันคือเลข0จบแล้ว1คู่ อ่ะต่อไปไปตัวต่อไปครับอันนี้KruSaMขอ2เท่าของตัวหน้าเนาะ โอเคต่อไปเลือกแล้วนะเลือกแล้วนะโอเคตัวต่อมาที่เราจะเลือกเป็นเลขอะไรครับเลข1เลข1เลข1คือตัวหลัง2คูณอะไรแล้วเลือกมา2คูณอะไรได้1ครับมีไหมในนี้ไม่มีแสดงว่าเลข1ใช้ไม่ได้นะครับตัดทิ้งนะครับเราใช้ไม่ได้2ตัวเนาะต่อไปอันนี้เป็นเลข2ตัวหลังเป็นเลข2 2คูณอะไร ได้2ครับมันก็คือเลขอะไรครับ2คูณอะไรได้2 2คูณอะไร2คูณ1แสดงว่า x เป็นเลขอะไรครับ x เป็นเลข1จบแล้วความสัมพันธ์เนี่ยจากที่เราต้องเขียน25ตัวเราค่อยๆเลือกมาสัก1ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็จะได้ครับข้อนี้นะอันนี้โดเมนคืออะไรโดเมนคือตัวหน้าตัวหน้าก็จะเขียนเป็นเซตออกมาครับนี่เลยครับ ก็จะเรียกเขียนเป็นอะไรเลข1เลข0แล้วก็เลข1หมดแล้วมี1 0 1จบแล้ว1 0 1นะครับโอเคต่อไป อ๋อตัวนี้เป็นลบ1นะเด็กๆKruSaMขอโทษที2คูณกับลบ1เป็นลบ2นะ ก็กลายเป็นอะไร ลบ1 0แล้วก็1เดี๋ยวKruSaMเดี๋ยวมันจะผิดเดี๋ยวมันจะพวกเราจะเข้าใจผิดเนาะนี่ตัวหลังมันคือลบ2เด็กๆKruSaMขออนุญาตเพิ่มเติมตัวนี้ตัวหลังมันคือลบ2นะครับ2คูณอะไรได้ลบ2ใช่ไหม2คูณอะไรลบ2ตัวนั้นก็ต้องเป็นลบอะไรครับตัว x ก็ต้องเป็นลบ1นะครับโอเคเป็นแบบนี้เนาะเลนส์คือความเลนส์คือตัวหลังตัวหลังเลือกมาจากความสัมพันธ์กูมีลบ2มี0มี2ลบ2มี0มี2จบแล้ว นะครับ โอเคไปดูข้อที่8ครับข้อที่8ข้อที่8เนี่ยเขาบอกว่า x กับ y เป็นความสัมพันธ์จาก b ไป b นะx กับ y เป็นความสัมพันธ์จาก b ไป b b ไป b คืออะไรครับ b ไป b b มี1 2 3 4 b 1 2 3 4เนาะตอนนี้ b คือ1 2 3 4นะ b เท่ากับ1เดี๋ยวKruSaMเขียนก่อน b โอเค B เท่ากับ1 2 3แล้วก็4เขาบอกว่า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไปจาก B ไป B นะ คือพูดง่ายๆคือต้องเลือกตัวหน้ามาจาก B แล้วก็ตัวหลังมาจาก B โดยที่ เอาตัวหน้าลบตัวหลังต้องได้เท่ากับ1ตัวหน้าลบตัวหลังได้เท่ากับ1ฟังดีๆนะตัวหน้าลบตัวหลังต้องได้เท่ากับ1ความสัมพันธ์มันก็จะมีอยู่กี่ตัวล่ะ B คูณ B ก็กลายเป็น NB คูณ B ก็กลายเป็น4คูณ4เท่ากับ16ตัวโอ้เยอะไหมเยอะดังนั้นเราจะใช้เทคนิคที่KruSaMให้ก็คือ ค่อยๆเลือกมาทีละตัวเริ่ม ตัวหน้าลบตัวหลังได้1อันนี้เลือกอะไรมาก็ได้ครับตัวหน้าลบตัวหลังได้1เนาะKruSaMเลือกตัวหน้าเป็นเลข1ก่อน1ลบอะไรได้1มีไหมครับก็ต้องเป็น1ลบ0แต่0ไม่มีในนี้แสดงว่าตัวหน้าเป็นเลข1ไม่ต้องใช้ตัดทิ้ง ต่อไป ตัวหน้าเป็นเลข2ตัวหน้าเป็นเลข2 2ลบอะไรได้1ครับปรากฏว่า2ลบอะไร2ลบ1และ1มันมีในนั้นก็แสดงว่าคู่แบบนี้คือ2กับ1ได้แล้วตัวแรก โอเค จบ ต่อมา ตัวต่อมาเลข3เลข3เนาะเลข3 3ลบอะไรได้1ปรากฏว่าเนี่ยเลข3 x เป็น3 3ลบอะไรได้1ปรากฏว่าเลขที่ได้มันคือเลขอะไรครับเลข2เลข2มีไหมมีดังนั้นก็เป็น3เลยครับ3 2คู่อันดับตัวที่2ได้ ตัวต่อมาx เป็นเลข4x เป็นเลข4 4ลบอะไรได้1ครับปรากฏว่ามันคือ4ลบx เป็นเลข4 4ลบอะไรได้1 4ลบอะไรครับ4ลบ3ดังนั้นมันก็จะได้เป็น4กับ3นะครับตัวต่อมาเป็นเลข5ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเลข5ไม่อยู่ใน b ก็จบนะครับ โดเมนคืออะไรโดเมนคือตัวหน้าตัวหน้ามีเลขอะไร2 3 4ก็2 3แล้วก็4ตัวหลังมีเลขอะไรตัวหลังมีเลข1 2 3จบแล้ว1แล้วก็2แล้วก็3นะครับจบแล้วข้อนี้ นะนักเรียนครับ ถามว่ายากไหมก็ไม่เชิงว่ายากครับ โอเคนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวKruSaMจะทำให้ดูในกรณีที่เป็น ข้อ9ก็แล้วกันแล้วก็การบ้านไปคือข้อที่10เนาะ เราจะจบคลิปนี้ด้วยข้อนี้นะครับเด็กๆครับมาดูข้อนี้ครับเขาบอกว่า เอา a กับ b a เขียนไว้ก่อน a มี -2 -1 0 1แล้วก็2เนาะ โอเคใช่ไหมต่อมา b มีเลขอะไรครับ b b มันโอเค b มีเลขอะไร b มีเลข1 2 3แล้วก็4เนาะอันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เท่ากับรวมน้อยกว่าด้วยโอเคงั้นเรามาเริ่มเลย ความสัมพันธ์ที่ x กับ y เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็คือ A Cartesian B นะครับแล้วก็โดยที่ตัวหลังนะหลังเลือกมาจาก B นะเนี่ยตัวหลังเลือกมาจาก B แล้วก็ตัวหลังเนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวหน้าบวกกับ1เราก็มาเริ่มเลยเราเลือกตัวหลังก่อนดีกว่าครับมันจะง่ายนะครับตัวหลังก็คือเริ่มต้นที่ เลข1ครับ เลข1 1ต้องคู่อะไรได้บ้าง1ต้องน้อยกว่าเท่ากับ x บวก1เนาะอันนี้เลข1น้อยกว่าได้ไหม1น้อยกว่าอะไรเอาตัวเท่ากับก่อน x ต้องเป็น0ก่อน x เป็น0ได้0บวก1ก็ได้เนาะ ใช้ได้โอเคไหม x เป็น0ใช้ได้มีอะไรอีก1 x เป็นอะไรอีก x เป็น1ก็ได้x เป็นอะไรก็ได้ครับ x เป็น2ก็ได้เห็นไหมมันเลือกได้หมดนะครับเห็นไหม x เป็น2ก็ได้ดังนั้นก็จะได้เป็น0กับ1กับ0แล้วก็1กับ1แล้วก็1กับ2นี่เห็นไหมจบแล้วนี่คือตัวหลังคือ1ต่อไปไปเลือกตัวหลังตัวต่อมาตัวหลังตัวต่อมาครับตัวหลังตัวต่อมาตัวเลข2 2น้อยกว่าเท่ากับอะไรบ้าง2น้อยกว่าเท่ากับเอาเท่ากับ2ก่อนก็แสดงว่าเป็นเลข1บวกกับ1ใช่ไหมเท่ากับทีนี้มีอะไรอีกก็ต้องเป็นเลข2บวกกับ1น้อยกว่าเท่ากับ3ใช่ไหมแสดงว่ามีเลขอื่นอีกไหมไม่มีแล้วครับไม่มีแสดงว่าเลข2คู่กับเลข1ตัวหลังเลข2คู่กับเลข1แล้วก็เลข2คู่กับเลข2โอเคต่อไปตัวหลังคือเลข3ตัวหลังคือเลข3ตัวหลังคือเลข3เราก็ลองมาลองดู เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใหม่เนาะ ปึ๊บปึ๊บตัวหลังคือเลข3 3น้อยกว่าเท่ากับอะไร3น้อยกว่าเท่ากับอะไรก็3น้อยกว่าเท่ากับ เอาตัวที่เท่ากับก่อนก็คือ2บวก1เนาะ3น้อยกว่าเท่ากับ3ได้นะครับมีเลขอะไรอีกไหม x เป็นอะไรอีกไหมที่มันต้องมากกว่า ไม่มีแล้วครับแสดงว่า3คู่กับ2จบแล้ว ต่อไปเลข4ตัวหลังคือเลข4บ้าง ตัวหลังคือเลข4 4เลือกได้ไหม4เอ๊ะมันต้องเท่ากับ4ก่อนมีอะไรบวกกับ1ที่4บ้างที่ x เลือกมาปรากฏว่ามันไม่มีใช่ไหมครับมันไม่มีแสดงว่า4ใช้ไม่ได้ดังนั้นจบแค่นี้ครับความสัมพันธ์มีแค่นี้ ค่อยๆทำมันก็จะได้เองนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจจริงๆนักเรียนค่อยๆศึกษาดูนะครับมันจะไม่ยากนะครับ ความสัมพันธ์นี้มีอะไรบ้างเริ่ม ตัวหน้ามีเลข0 1 2โอเคมีแค่0มี1แล้วก็2เพราะว่านอกนั้นซ้ำกันหมดแล้วครับนะ1 2 2เนี่ยซ้ำกันหมดแล้วนะครับ ต่อไป เลนส์มีเลข1เลข2เลข3 1 2แล้วก็3จบแล้ว นะครับโอเคนะเด็กๆครับเอาไว้เท่านี้เนาะเอาไว้เท่านี้แล้วก็ลองไปดูข้อที่10ครับถ้าพวกเราเขียนได้ก็ไม่ยากครับไม่ยากอันนี้ก็ไม่ถือกับยากครับ A ตัวหน้ามาจาก B ตัวหลังมาจาก A นะครับ ค่อยๆเลือกไปครับเนี่ยค่อยๆเลือกไปมันก็จะออกมาเองนะครับ ค่อยๆเลือกนะ เลือกมาทีละตัวเลือก x มาก่อนก็ได้ครับ เลือก x เป็น1ก่อนก็ได้ แล้วค่อยเลือกมาทีละตัวมันก็จะได้เองเนาะสำหรับ EP นี้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับเด็กๆครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถที่จะทักใน LINE กลุ่มได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า ซึ่งจะเป็น EP ที่ 4 EP หน้าจะเป็นเรื่องที่จะเริ่มยากขึ้นนะครับ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจสำหรับ EP นี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ